สวัสดีจ้าพี่น้อง วันนี้พามาเลาะเบิ่งป่าเห็ดจ้า ฝนกะริน ฝนรินฝนย้อย แต่ว่าก็อยากมาเก็บ มาถ่ายวิดีโอให้เบิ่ง เขาเจ้าขุดเอาอีหยัง ห้อยขุดเอาหยัง ขุดเอาเห็ดหรือขุดเอาปวก ป่าเห็ดก็จะบ่มีเห็ดให้เก็บแล้วล่ะ บ่มีป่า แต่หน้าเห็ดแท้ๆก็บ่มีอยู่ เห็ดมันปูก็เพิ่งเริ่มออกเลย เห็ดละโงกบ่ได้จักไข่ บ่ได้จักดอก เบิ่ง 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 มาเห็ดปวกบ่นี่ แม่นอยู่ แม่นบ่ มีดอกเดียวคือแท้ ไผไว้อยู่ดอกเดียว หมู่ไปใส่หมด เก็บ เห็ดหยังนี่พี่น้อง เห็ดดิน โอ้ย นะ ดอกจนว่าจะล้างบ่ได้ ซุ่มเป็นตาเห็ดออกก็บ่ออก ได้ ฝนก็รินดีดี นี่ก็เห็ดปวกพี่น้อง ปวกยังดอกดอกน้อยๆ เกินบดเป็น
กี่หลายเนาะ
จิ้มมันเนี่ย ปวก ปวกน้อย
ที่เห็ดตรงนี้
จะเห็ดปวกอีหยังเลย แต่ว่าก็เห็ดปวกล่ะ เห็ดปวกคือเห็ดปวกไก่น้อย ไก่ใหญ่ จะพอได้แกง จะแกงนี่แหละ เอาเสร็จละ นี่ดิ ได้เก็บอันนี้ก่อนพี่น้อง เก็บโทรศัพท์ก่อน ฝนหย่อยใส่ ไม่เห็ดอะไรเลย ขนาดบ่มียามมื้อแลงก็ยังมีคนมาไต่เด้ ต้องบ่ได้เห็ดละโงกนั่นน่ะ มันคนเคลียร์อยู่ดิ นี่เห็ดปวกดอกหนึ่งพี่น้อง พอละ เห็ดปวกวะนี่ โอ้ย เห็ดตรงฝน หวานเห็ดปวก เห็ดก็ไม่มีให้เก็บ เห็ดหยังดอกหนึ่ง เห็ดเปีย เห็ดปวกไก่น้อยก็บ่มีเลย เราจะขอจบคลิปไปส่ำนี้ก่อนเด้อจ้ะพี่น้อง หน้าจอเปียกแล้ว หน้าจอเปียกแล้วจ้า พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง